สวัสดีครับ เจอกันช่องอ้ายอาทลั่นทุ่งครับผมวันนี้เรามีโอกาสเข้ามาเรียนใน ตัวเมืองกาฬสินธุ์นะครับผม วันนี้ก็เลยโทรหาไอ้วุธกาฬสินธุ์ คนที่อยู่นำไอ้จอนนี่มือปราบ เพิ่นเปิดร้านลาบเป็ดครับผมลาบเป็ดอาหารที่อาชอบเลยนะครับผมชอบเฮ็ดชอบถ่ายคลิปด้วย เดี๋ยวผมจะพาแวะ ไปกินลาบเป็ดนำไอ้วุธเพิ่นช่วงนี้ก็ประมาณ5 โมงแลงแล้ว ผมเข้ามาเฮ็ดธุระ พอดีมาซื้อโต๊ะเก้าอี้ เข้าไปนั่งเข้าไป เฮ็ดครับผม เดี๋ยวจะเดินทางไปครับผม เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศครับผมแล้วขี่รถ เรื่อยๆ ไปตามเส้นทางเพิ่นว่าอยู่ทางไปกำมะลาไสยครับ เดี๋ยวผมจะขับรถไปเรื่อยๆนะครับผมรอติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจช่องอ้ายอาทลั่นทุ่งเด้อครับผมจะได้เป็นกำลังใจ เฮ็ดคลิปต่อไปครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยครับผม มีโอกาสครั้งแรก มาชิมลาบเป็ดเมนูเจ้าของชื่นชอบนะครับผม นี่เจ้าของร้าน
ครับ วุธ กาฬสินธุ์ครับ
เปิดได้จักมื้อแล้วครับ
ก็ได้ประมาณ อาทิตย์ครับ
เป็นอาทิตย์ขายดีบ่อ้าย
ก็ เรื่อยๆครับก็แล้วแต่มื้อครับ
เรื่อยๆ เดี๋ยวเราสิพามาชิมฝีมือไอ้วุฒินะมีเมนูหยังแหน่นำเสนอมื้อนี้เรา
มีตอนนี้ก็มีลาบเป็ดต้มเป็ดครับ
ลาบเป็ดต้มเป็ดสองเมนู
ครับ
ผมสั่งเอาอย่างละเมนูครับผมจัดเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวสิมาเบิ่ง ฝีมือไอ้วุธกาฬสินธุ์เพิ่นลาบ ลาบคือจั่งทางสามชัยบ่ <laughs> นี่นะครับผม
ก็ฝากผ่านมาก็
ผู้ใดแวะมากาฬสินธุ์เนาะ
FC ผ่านมานะครับ
แวะมา อุดหนุนอ้ายเพิ่นได้
FC พี่น้องผ่านมาแวะมานั่งได้ครับเอามาซื้อกลับบ้านก็ได้ครับ
ครับ
เริ่มต้นที่60 บาท
ครับผม เป็นเมนู
ครับ
นี่
ต้มเป็ด กับลาบครับ
จัดนี่ครับเบอร์โทรติดต่อเพิ่น แต่ว่าช่วงผมไปเรียนนั้นโต้ลมหนาวอั่นพี่วุฒิทันได้ไปหาอ้ายจอนนี่บ่ครับ
ยังครับ
บ่ครับอ๋อสมพ้อบ่เห็นเนาะ
<laughs> ก็ ฝากผลงานนำนะครับ
ครับผม
งานเพลงนะครับ แล้วก็ ช่องนำนะครับ
ครับผม
<laughs> ช่องพี่ช่องหยังครับ
ช่องอ้ายอาทลั่นทุ่งครับผม อ้ายอาทลั่นทุ่ง
ฝาก พี่ลั่นทุ่งด้วยนะครับ
ครับผม
<laughs>
ฝากติดตามนำเด้อครับ
ครับ
มาเฮา มาชมฝีมืออาหารของอ้ายชายเพิ่น โอ้มาค่ำมากเลยมื้อนี้ <laughs> บรรยากาศ โอ้เย็นสบายเฮ็ดร้านนั่งขายเบียร์สดจะบ่คือว่าอ้ายใส่เบียร์สดนำ
ก็ เบิ่ง เบิ่งทุนก่อนครับ
เบิ่งทุนก่อนเนาะ
ยังบ่ทันได้มี
ผมว่าบรรยากาศนั่งแบบ นั่งกินเบียร์จิบๆจิบๆฟังเพลงจักหน่อยนะ
ว่างๆก็
นะครับ
พี่น้องก็แวะ มาเที่ยวได้นะครับ
ครับผม ก็บ่ไกลเนาะครับ
อยู่ อำเภอเมืองครับ
ครับผมอำเภอเมือง
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สี่แยกเตาไหไผ่ทอง
ครับผม
ครับ
ผมก็จับ GPS มาคือกันครับครั้งแรกคือกันเด้อพี่น้อง รอชมกินต้มเป็ดกับลาบเป็ด ของไอ้วุฒิเพิ่น
ตอนนี้ก็ หางานนะครับถ้ามีงานก็ ติดต่อได้นะครับ
เป็นติดต่อได้แบบเฮ็ดเป็ดแบบไปส่งสิบ่ครับ
ก็ ลาบเป็ดก็เฮ็ดร้องเพลงพร้อม
ครับผม อ๋อร้องเพลงพร้อม
มีงาน วันเกิดงานแต่งงาน บวชงาน
ลาบเบิด
แม่นได้
ครับผม
ครับ
โอ้ยอยากสิถามซุมอ้ายซุมให้เจ้าเปิดร้านเหล้าอยู่ทาง สามชัย คำม่วงอะอยากได้ไอ้วุฒิไปร้องเพลง แต่สิโทรมาเบอร์นี้ละ
ยินดี ครับ
อืม โอ้บรรยากาศดี เป็นครั้งแรก ครั้งแรกเลยครับผม ผู้สาวกาฬสินธุ์ก็ขี่รถไกลไปมามีแต่ผู้เป็นตาแพงเด้ครับทางพี่ <laughs> บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา มีคลองพร้อม บังเอิญผมมาซื้อโต๊ะคอมกับเก้าอี้คอมมื้อนี้ ก็เลยแวะโทรหาปกติอั่นผมนึกว่ามันปิดร้านแล้ว เพราะว่ามันค่ำแล้วนะจั่งว่าผมโทรเช็กเบิ่ง
ครับ แล้วแต่มื้อครับบางมื้อ เงียบครับ
อืม ส่วนมากขายดีวันเสาร์อาทิตย์อยู่บ่หรือ
ก็บ่
แล้วแต่มื้อ
แล้วแต่มื้อครับ
ครับ
ครับ
อันนี้ต้มเป็ด เป็ดเราเลี้ยงเองเลยบ่อ้ายหรือเราสั่งอยู่ใน ให้เขาเจ้าฆ่ามาให้
ครับ ก็เทิงเฮ็ดเองเทิงสั่ง
ครับผม
แล้วแต่มื้อครับ <chuckles>
เห็นบางมื้ออั่นลกขนอยู่นะ <laughs>
แต่ว่าก็
อืม
บ่ค่อยอันนั้นปานใดครับ <chuckles>
ดีใจครับผมที่มีนักร้องอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ นานๆที่ อยู่อำเภอสามชัยก็มีแต่ไออิฐโป่งลางสะอ่อนครับผม ในทางผุน ถุงละ60 บาท ราคาถูกๆซื้อง่ายกินง่ายครับผม บ่ต้องไปขาไปลกค้นยากคันว่าลาบเป็ดนี่ เป็นเฮ็ดใหม่ๆสดๆเลย เดี๋ยวจะ ถือว่าซื้อไปฝาก คนทางบ้านนะครับผม ลองชิมฝีมือไอ้วุฒิเบิ่ง ให้เพิ่นจัด เสร็จเรียบร้อย ครับผม
ครับ <chuckles> ก็
แนะนำหน่อยครับ
แนะนำ
แนะนำลาบร้านลาบเป็ด
ร้านลาบเป็ดนะครับ วุธ กาฬสินธุ์นะครับ ก็ เปิด ประมาณที่ 5 โมงนะครับ ก็
4-5 โมงเช้า
แลงครับ
4-5 โมงแลงโอ้เพิ่งเปิดเลยตัวนี้ <laughs> ผมนึกว่าแม่นแบบเฮ็ดใส่เที่ยงใส่หยังพร้อม
แต่ว่าถ้า โทรมาจั่งซี้เพื่ออันนั้นก็ ลองโทรมาก่อนก็ได้ครับ
เพื่อเฮ็ดได้
ครับ เพื่อเฮ็ดได้
มาครับผมเสร็จเรียบร้อยเฮามา
<chuckles>
จ่ายเงินยางมาเล่นน้ำอ้ายชายเพิ่น
ครับ
ครับผม โอ
ครั้บครับก็ว่างก็พี่น้องนะครับก็ผ่านมานะครับก็
ขอบคุณหลายๆครับผม
แวะมา กาฬสินธุ์นะครับก็มา เที่ยวอำเภอเมืองนะครับก็ผ่านมาได้นะครับบ้าน
ครับผม
สี่แยกเตาไหไผ่ทองนะครับ
ครับผม
นี่ก็ ครับ
คันมาบ่ถูกจอดถามไอ้คนข้างหน้าซอยก็ได้เพราะว่าผมก็จอดถามมาเพิ่นก็รู้จักทุกคนเนาะ
ครับครับผม <chuckles>
ผมก็จอดถามถามถามอยู่ทางเดียวเนาะเพิ่นก็ชี้ทางบอก ครับผม
ฝาก ผลงานนำนะครับ
ผลงานมีเพลงหยังแหน่พี่นี่
เพลงวาสนาครับ แล้วก็ตายพร้อมหัวใจแล้วก็ ใหม่ล่าสุดก็กั้นบ่อยู่ครับ
กันบ่อยู่
ครับ
สดๆร้อนๆเลยใหม่ล่าสุดนี้
<chuckles>
ครับผม ขอบคุณหลายๆที่
ไปเปิดเพลงเนาะครับ
วุฒิเพิ่นเฮ็ดลาบเป็ดแซ่บๆเราจะไป กินอยู่บ้านเลยเป็นของถือว่าเป็นของฝากจากกาฬสินธุ์ไปกินข้าวแลงอยู่บ้านนำกันครับผม
ครับผม
นี่แหละผมเดี๋ยวจะจ่ายเงินเพิ่นก่อน ผม FC มาแต่ทางใดเนาะนี่ครับนี่
ละเอียดครับละเอียด
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดโอ้ยมานำ GPS คือกันครับผม มาชิมฝีมือลาบเป็ดไอ้วุฒิกาฬสินธุ์ จัดไปอีกครับผมคนที่สองแล้วเขาล้าน มาเรื่อยๆครับผม ไว้ใส่เพิ่น
ไม่ที่กันตัวนี้
มีเบอร์โทรติดต่อผมพร้อมนะครับผม ใส่เบอร์โทรติดต่อ นี่
ไอเอาลาบเป็ดนี่ครับ
ลาบเป็ดแซ่บ
ผมเห็นแต่ลงโซเชียลสันดอก
ๆนี
แม่นเอาลาบเป็ดเนี่ยครับสวัสดีครับ
่
เอาลาบเป็ดจักถุงเนี่ย
เพิ่งรู้จักมาครั้งแรกคือกันบ่ครับนี่
โอ้ยผมเบิ่งคลิปแต่คลิปอยู่ผมน้ำ
บ่ครับคือกันซั่น
อันน้ำผมเสร็จแล้วเนาะ เสร็จไป ถุงไหนเนาะ นี่วะครับ
อืม มีแต่บ่าวผู้ชายมักลาบเป็ดกาฬสินธุ์ลาบเป็ดแนวแซ่บเนาะ
เบิ่งเลยว่าพี่ มีแบ่งเดียวซ้ำ
พร้อมเพย์
แตก พอป่ะครับ นี่บ่ไอ้
เดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นเบิ่งก่อนพอบ่นั่นอาจจะพอก็ได้
880
พี่เราเป็นคนไม่ค่อยพูดเนาะ
ครับผม
สุขุมเดี๋ยวเราเฮงเก่ง
เออ
หรือดีกี่วันหอดบ่หรือจังไหน
บ่ฮู้ว่าชวนเพิ่นนั่นเป๊กจักหน่อยอยู่นี่
880นะ
ครับผม
อืม
ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวมาอุดหนุนไหม
ครับผม
เอาตลาดเป็ดนะครับอะไรครับ
ครับผมเดี๋ยว
ลาบ หมดที่
โอ้จ้างผมแม่ว่ะ
เรืออย่างนี้กัน
แล้วต้มเป็ด
เอาต้มเป็ดก็ได้ผมอยากซิมมือ
เออเดี๋ยวอยากชิมเบิ่งโอ้มาแสดงว่าขายดีครับ
เพราะผมมาได้
ลาบบ่ทันแล้ว
แมนผมมาได้
เหลือแต่
ลองผมมา
ต้มเป็ด อืม ไปครับผมให้เพิ่นขายดีๆแล้วร่ำรวยๆขายเบิดซุมื้อเด้ออ้าย <laughs>
ได้บอกจริงนะเนี่ยมันก็ขายผมก็อีนี่อยู่
สองสามตัว พี่จะใส่
นี่ผมอยู่บ้านนั่น บุกนี่แม่บ้านบ้านนาแก่
เดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นเฮ็ด เฮา นั่งชิวๆถ่าครับผมบอกเลยบรรยากาศดีเพื่อได้มาตอนกลางคืนนี่ อากาศดีแบบนั่งเล่นอยู่น้ำคลองนะ นี่เป็นคลองน้ำ
น้ำโซน น้ำโซนขายลาบเป็ดน้ำแรกไปลอง
นี่หลายๆคนที่เขามาเล่นนำอ้ายเพิ่นเพิ่นแบบ อบอุ่นมากเลยครับผม
ท่านผมเอาต้มกับ
หนึ่ง
ลาบไอ้มีผักถ้ามีผักก็ดี
อ้าว อบอุ่นครับผม ครับผมมาแต่ขอนแก่นมาครับผมป๊าดยังมาไกลกว่าผมอีก
เอามาเลยถ่ายรูปให้
เออนี่แหละ
ขอโทษนะครับ
บรรยากาศดีมาก
รอบหนึ่งมาแล้ว
มาจากขอนแก่นครับ เป็นชื่อเสียงมาโดนแล้ว
ละหนึ่งสอง อุ้ยในรูปกับตัวจริงไม่เหมือนกันเลยนะ
ตัวจริงรอก่อนมั้งครับ
ตัวจริงนี่
ร้องเพลงให้ฟังดี
ตัวจริงหนุ่มกว่านะ
อืม
ใกล้ๆก็ได้บ่ต้องมายัน
ย่านมึงย่านมึง
เออบ่ยันผัวมันผัวน้ำอยู่เนาะ
เออ
ไม่เป็นหยัง
หัวว่าน้ำอยู่ต้องย่าน
ครับผม
อบอุ่นอบอุ่นร้านลาบเป็ดเฮา
ใช่
หนึ่งสองสามครับผมขอบคุณครับ
ไอ้ไส้เพิ่นมา มาจนค่ำจนมืดเนาะ
ติดตามแต่
ผมมารอบนึงบ่เห็น
ไอ
ผมวนเขามานี่เอ้าบ่ขายผมวนกลับขึ้นไปส่อมเคียงอีกที่ตั้งใจมากินโดยเฉพาะเลย
ก็ไม่ขายไงก็บอกว่าเปิด5
ครับผม
โมงเย็น <laughs> แต่เราไม่ได้ดูไง
อันนี้บ่ข้าวบ่กวาง ข้าวบ่กวาง วันนี้ผมเลยแบบโอ้ยมันได้มาแล้วพอส่อมเคียงเสร็จเพิ่นก็เลี้ยงของน้ำบุญเนาะผมมาผมอิ่มแล้วล่ะบ่ตรงเลยแต่ผมจะมาอุดหนุน
ครับผม
ผมมากนะ
เอาอะไรสั่งหรือยัง
ต้ม
ขายดีขายดีเมื่อกี้นี่หลายคนมาซื้อ
ครับ
ขายดีอีหลีครับ
อดกินแดงงานนี่สงสัยแม่นกินเมื่ออาทิตย์หน้านี่อาทิตย์หน้าก็จะมาอีกเด้
มาขายถึงว่าแล้วมาถึงว่าจะรุ่น
โอ้
อาทิตย์หน้าก็จะมาเช็คอีก
ครับผม